สวัสดีค่ะ วันนี้เฟยจะมาทัวร์ที่ ซี เจ Mart ค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เฟยชอบเดินมากสินค้าเยอะมากและก็หลากหลายสุดๆไปเลยค่ะ
เพราะว่า
แต่ว่าวันนี้ไหนๆก็มาแล้ว ได้ค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นครีมซองบำรุงรักแร้แบบพกพา และแล้วก็เจอแล้วค่ะ Ri en Underarm Care White Secret Cream คูณสามวิตามินผิวใสครีมเข้มข้น
เนื้อ
แต่ซึมไว ไม่เหนียวเหนอะหนะให้ผิวเนียนเด้ง ปรับผิวกระจ่างใสขึ้น ยังไม่พอแค่นั้น และยังช่วยยับยั้งเม็ดสีเมลานิน ช่วยเร่งกระบวนการผลัดผิวตามธรรมชาติให้ผิวกระจ่างใส
และ
ที่สำคัญสีผิวสม่ำเสมอเรียบเนียนมากขึ้นค่ะใช้สกินแคร์รักแร้
ค่ะ
Ri en ใช้อย่างต่อเนื่องแค่ เจ็ด วันเห็นผลแน่นอนผิวใต้วงแขนกระจ่างใสเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นและเห็นได้ชัดค่ะว่ารอยดำจางลง
ค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างคือสารสกัดจากธรรมชาติอ่อนโยนดูแลผิวใต้วงแขนอย่างผู้เชี่ยวชาญ หากไม่พอใจสินค้ารับประกันคืนเงินภายใน สิบสี่ วันค่ะ ไปตามกันเลยค่ะเพื่อนๆ